สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับสามลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับงวดประจำวันที่เจ็ดนะครับสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆแนวทางเมื่อวานนี้นะครับก่อนไปรับชมแนวทางวันที่เอวันที่เจ็ดเนาะนะครับน้องแอดขอใช้คำว่าต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับเมื่อวานนี้หลุดทั้งสามรอบเลยนะครับพี่ๆเนาะ อืมลุ้นลุ้นไม่ขึ้นเลยนะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกที่ติดตามแนวทางด้วยนะครับเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับท่านใดที่นะครับเป็นสมาชิกใหม่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคหรือว่า หรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับเข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับผม วันนี้น้องแอดขอแก้ตัวนะครับผมสลับแนวทางนะครับ วันนี้นะครับผมรอบแรกของเรานะครับผมให้ไปที่เลขสองกับเลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสองนะครับเมื่อวานนี้สองบนสองล่างเนาะ นะครับ หกสอง หกเจ็ด หกแปดนะครับผม ส่วนสองก็จะมีในที่ สองสี่ สองห้า สองเก้านะครับ สามตัวให้ไปที่หกสอง เก้านะครับผม ส่วนลาวสามัคคี vip นะครับ ผมให้ไปที่เลขสามกับเลขเก้านะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเก้า เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก สามสี่ สามห้า สามหก สามตัวสามเก้าสี่นะครับ พี่ๆสมาชิกท่านใดที่รับชมอยู่ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะ ส่วนลาว vip นะครับ ลาว vip ได้ ศูนย์กับเลขหกนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขหก หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับผมสามตัวให้ไปที่ศูนย์หก ห้านะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามวันนี้เนาะขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้พี่ๆโชคดีทุกท่านนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับกับการเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนะครับคลิปนี้กับสวัสดีครับ